ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม ว่าที่ร้อยตรีศักดามาลศรี นักวิชาการเกษตรของสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุทธิพลกรดอน ซึ่งเป็น เคยขึ้นทะเบียนกับเราเรื่องของ เกษตรกรรุ่นใหม่เมื่อปี 2561 วันนี้ก็มาจะขึ้นให้คุณพี่ดุยเรียกง่ายๆพี่ดุยก็คือ จะมาให้ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรในปี 2564 วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ดุยให้มาเยี่ยมชมแปลง แล้วก็จะ คุยกัน ใน ที่ไปที่มาของการจะขึ้นทะเบียน หรือว่าเราจะทำอะไรแนวทางของเกษตร แต่ได้รับทราบว่าพี่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรแบบพอเพียงครับพี่
เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรพอเพียง เกษตรผสมผสาน
อ๋อครับผม
อันนี้ผมทำหมดทุกอย่าง
ครับผม งั้นก็เข้าเรื่องเลยแล้วกัน งั้นเดี๋ยวให้พี่ดุยแนะนำตัวเองครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพงศ์กรดอน หรือชื่อเล่นดุยครับ ตรงนี้คือที่ที่อยู่นี่คือเป็น อยู่ตั้งอยู่ในเขตบ้านนาสุมแซง ตำบลเทพคีรี อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู สวนนี้ ผมเริ่มต้นเกษตรเนี่ยประมาณปี 59
ครับผม
ที่กลับมาทำเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
หลังจากที่จากขุดสระ ขุดสระเพื่อเป็นกันน้ำท่วมเนี่ย
ครับผม
เพื่อเลี้ยงปลาเพื่อให้ขอบบ่อขอบสระเป็นที่สำหรับปลูก
ครับ
ผักปลูกต้นไม้
ครับ
เพราะว่าจากทำนาอย่างเดียวมีข้าวอย่างเดียวเรา
ครับ
อยากทำแบบผสมผสานมากขึ้น จะได้ออกผลผลิตก็คือ อีกประมาณ2ไร่
2 ไร่
จะได้ผลผลิตช่วง เดือนพฤษภา
ถึง อันนี้เฉพาะข้าวโพดหวานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เฉพาะ คือ พี่ทำทั้งหมดกี่ไร่
ข้าวโพดหวานทำอยู่ประมาณ3ไร่
อ๋อ3ไร่1ไร่ก็คือเราตัดออกไปแล้ว
ครับ
ก็ได้เหลือ2ไร่เนี่ยก็คือเดือนพฤษภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะได้ลงมาดู <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับจะได้ลงมาดู ครับ ต่อเลยครับพี่ว่ามีอะไรบ้าง ในสวนของเราในแปลงของเรา ที่เราทำ
ก็ตัวหลักก็ประมาณ
อ๋อ
เท่านี้ เพราะที่เหลือมันเป็นการ
ครับผม
ปลูกเพื่อเป็นอาหาร
ครับ
ในครอบครัว แล้วก็เป็นปลูกเพื่อเป็น เป็นพืชพันธุ์ในอนาคต
ครับ
เช่น มะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกรอบๆเนี่ย
มะพร้าว
หรือมะม่วงที่กำลังลงไว้
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ปลูกไว้เพื่อเป็นอนาคต
มีอีกอย่างหนึ่งผมจะขอถามหน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นอะไรต้นไม้อะไรนะที่เขาเรียกอ่ะที่ได้ปลูกไหม ต้นไม้
ไม้มีค่า
ไม้มีค่าอ๋อ
ต้นไม้มีค่านี้ก็จะมีตระกูลยางนา ยางนาที่ปลูกไว้เยอะครับเพราะว่า
อ๋อ
โดยที่มันติดกับลำพะเนียง
ลำเลียง
แล้วก็ การแก้ไขน้ำท่วมก็คือเราก็ขุดคลองให้มันขนานกับลำพะเนียงเพื่อเอาคูไปกั้นลำพะเนียงไว้
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็ จะได้เลี้ยงปลา
ครับ
ในคลองที่เราขุดแล้วก็คันคูที่เอาไว้กั้นน้ำนะ มันก็เป็นส่วนของที่เราปลูกต้นไม้
ครับ
ที่ติดกับลำพะเนียงจริงเราเอายางนา ปลูกไว้ ตอนนี้ต้นใหญ่ละประมาณสูง ท่วมหัวแล้วก็มี
อ๋อ
ปลูกมา3 ปี
ลงไปเยอะยังพี่ลงไปเยอะไหมกี่
ต้นยางนานี้ก็น่าสัก200-300 ต้น
200-300ต้นนะครับ
ปลูกตามแนวริมพะเนียงไป
อ๋อ
ส่วนที่เราติดกับริมพะเนียง
ครับผม
อันนี้คือเน้นคือยางนา
ครับ แล้ว เครือข่ายอยากให้ ในเมื่อพี่ มี อย่างกรมส่งเสริมกรมประมง พัฒนาชุมชนมาอย่างเงี้ยก็คืออยากให้พี่เล่าให้ฟังว่าเครือข่ายของเราเนี่ย เครือข่ายอย่างอ่ะพี่ก็เป็นอย่าง smart farmer ใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
อยากให้พี่เล่า เครือข่ายหมายถึงว่า เอาจุดที่เรานะเอาผลผลิตในแปลงของเราเนี่ย ไปสู่เครือข่ายยังไงหรืออะไร ยังไงอีกรอบหนึ่งครับ
เครือข่ายตอนนี้ก็เราจะมีเครือข่ายในอำเภอ
ครับ
เป็น Young Smart Farmer อำเภอนาวัง
ครับฝั่งคลองด้วยใช่ไหมครับ พี่ก็ดึงน้ำมาจากนู้นเห็นข้างหลังก็เป็นปลูกข้าวโพดที่พี่บอกว่าข้าวโพดหวานใช่ไหมครับ
พื้นที่ก็จะกลายเป็นถ้าเป็นประมงก็ประมงอินทรีย์ พอพึ่งเฮ็ดใหม่ ขุดลอกใหม่สูบบ่อตากบ่อ มาทำนาแล้วก็พอน้ำมันหล่นจากขอบบ่อก็เข้าไปอยู่ในนาปลาขึ้นไปกินได้ แต่นั้นเวลาเราน้ำแห้งเก็บเกี่ยวก็ปลาก็ลงมาอยู่ข้างใน คือชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ที่ได้รับ การถ่ายทอดวิธีการ ทำวิธีการเพาะพันธุ์ปลาจากประมงจังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้ก็นี่คือปีที่2ที่จะได้ลองทำในการเพาะพันธุ์ ปลาตะเพียนตัวนี้คือเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนเป็นหลัก ครับเพื่อเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในสวนที่ผม ทำเรื่องปลาตะเพียนผมเน้นเป็นปลากินพืชเพราะว่าตัวนี้มันจะ ไปตอบโจทย์ด้านการทำเกษตรแบบ พอเพียงเกษตรที่เราพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก คือทำอาหารเองเพาะพันธุ์ปลาเอง แล้วก็ บริโภคในครัวเรือน ที่เหลือค่อยมาการคิดเรื่องการจัดจำหน่ายการแปรรูปในอนาคตที่จะทำครับ
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม